สวัสดีครับนี่คือรายการแผ่นดินไทยนะครับรายการที่ว่าด้วยการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนในสังคมรวมถึงผืนแผ่นดินไทยด้วยนะครับเป็นความสุขแบบยั่งยืนและเป็นความสุขที่แท้จริง นับตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 เริ่มใช้เมื่อ 50 กว่าปีก่อนนะครับรูปแบบการทำการเกษตรของไทยนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากการทำการเกษตรแบบผสมผสานสามารถที่จะพึ่งพิงตนเองได้สู่การทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวนะครับโดยมีเงินที่มาจากรายได้จากการขายผลผลิตนั้นเป็นตัวตั้งเป็นสิ่งชี้วัดความสำเร็จนะครับในขณะที่เกษตรกรนั้นต้องอาศัยปัจจัยภายนอกในการเพาะปลูกแทบจะทุกอย่างนะครับต้องซื้อทั้งปุ๋ยสารเคมียาฆ่าแมลงแต่ในขณะที่เกษตรกรก็ไม่สามารถที่จะกำหนดการขึ้นลงของราคาผลิตผลได้นะครับเมื่อราคาผลผลิตตกต่ำ สิ่งที่เกษตรกรต้องลงทุนไปต้องไปกู้หนี้ยืมสินจึงกลายมาเป็นหนี้สินจำนวนมหาศาลนะครับเกษตรกรติดอยู่ในวังวนของหนี้สินและไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากวงจรนี้ได้ ในขณะเดียวกันทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นดินน้ำก็เสื่อมทรุดลงไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายเกษตรกรก็ต้องเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่กลายมาเป็นแรงงานรับจ้างดังที่รายการแผ่นดินไทยเคยนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ การทำการเกษตรเชิงเดี่ยวได้นำพาความเสื่อมทรุดมาสู่เกษตรกรไทยอย่างไรบ้างทำไมเกษตรกรไทยจึงยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นไปจากวัฏจักรและวงจรนี้ได้หาคำตอบเหล่านี้ได้ในแผ่นดินไทยคืนวันนี้ครับ
นี่ภาพข้างหน้านี่คงจะยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่าทำไม ภูทับเบิกถึงได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่ปลูกกะหล่ำปลีมากที่สุด ในประเทศไทย นี่แค่เสี้ยวเดียวนะครับ หมู่บ้านที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับคือหมู่บ้านที่ผมจะไปเป็นหมู่บ้านที่ ชาวบ้านปลูกกะหล่ำกันเยอะ ต้องขับรถไปตามเส้นทางที่เห็นนั่นนะครับข้ามเขาลูกข้างหน้าที่มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษเขียนว่า Heaven Hill ภูเขา แห่งสวงสวรรค์ สวงสวรรค์ของใคร <laughs>
ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่อยู่บนความสูงจากระดับน้ำทะเลถึงกว่า 1,700 เมตร และสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดปีที่มีเพียงฤดูหนาวและฤดูฝน เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวม้งเลือกที่จะปลูกกะหล่ำปลีเป็นอาชีพหลัก แต่เหตุผลที่น่าจะสำคัญมากกว่านั้นก็คือชาวบ้านถูกทำให้เชื่อในนวนิยายแห่งความฝันถึงเงินทอง ความร่ำรวย ชีวิตที่จะกินดีอยู่ดีจากอาชีพการปลูกกะหล่ำปลี
เหตุผลที่ว่าทำไมเขานิยมปลูกติกะหล่ำ
ครับ
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าน้ำหนัก เพราะว่าของอย่างอื่นทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรน้ำหนักสู้กะหล่ำเลย
อ๋อ
กะหล่ำเนี่ยในพื้นที่เล็กนิดเดียวเนี่ยจะได้น้ำหนักเยอะ แล้วเขาปลูกก็เผื่อว่าถ้าได้ราคามันก็จะได้เยอะเลยต่อในพื้นที่นิดเดียว
เป็นอาชีพที่ แบบง่ายๆไงปลูกง่ายๆแล้วว่ามัน ให้เงินเร็วระยะเวลาเก็บเกี่ยวมันเร็วแล้วมัน คือเงินที่เรา ผลผลิตหรือว่าเงินที่เรารับมันคือมัน2-3 เดือนต่อครั้ง
ไร่หนึ่งเนี่ย ถ้ามางามดีๆนะสมบูรณ์แบบจะได้10 ตัน อย่างสมมติ3 เดือนเนี่ยเราปลูกกันละ3 เดือนเนี่ย สมมติราคา5 บาท6 บาทนี่เราทำ7-8 ไร่หรือ9 ไร่อย่างเงี้ย เราก็ได้เงิน2-3 แสนจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้
เพียงไม่กี่ปีหลังจากที่ทางการเข้ามาส่งเสริมการปลูกกะหล่ำปลี เนินเขาอันสลับซับซ้อนนับแสนไร่ของภูทับเบิกก็กลายเป็นภูเขาหัวโล้น แห้งแล้ง ไร้ชีวิต ผืนพรมสีเขียวของต้นกะหล่ำห่มคลุมภูเขาทั้งลูกในแทบทุกตารางนิ้ว กะหล่ำปลีได้กลายเป็นทั้งความฝัน ความหวังว่าผักสีเขียวชนิดนี้จะนำพาชีวิตของชาวบ้านไปสู่ความร่ำรวยได้ แต่ความร่ำรวยที่ชาวบ้านฝันถึงก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสร้างขึ้นได้โดยลำพัง แต่ยังต้องมีสิ่งเหล่านี้มาเป็นผู้กำหนด
พอเข้าใกล้เขตหมู่บ้านก็จะมี พวกป้ายโฆษณาขาย สารเคมี ขายยา ฆ่าหญ้าติดอยู่เป็นระยะระยะ
ควบคู่ไปกับการเป็นเจ้าของแชมป์ปลูกกะหล่ำปลีมากที่สุดในประเทศ ภูทับเบิกก็เป็นแชมป์ของการใช้สารเคมีมากที่สุดของประเทศเช่นเดียวกัน
คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากะหล่ำเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงเยอะที่สุดความจริงมันเป็นยังไงครับผู้ใหญ่
ปกติก็ประมาณ3 ครั้งฮะ
3 ครั้งตอนไหนบ้างครับ
จะใช้ นอกจากใจกล้าไปแล้ว ก็ประมาณสัก3 ครั้ง แล้วแต่ว่าภูมิอากาศด้วยนะฮะมันปีอย่างฝนฟ้าไม่ค่อยตามฤดูกาลฝนน้อยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะนอนลำบากหน่อย ก็ต้องใช้ประมาณ4-5 ครั้งอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะถ้าบางปีแบบฝนก็ตกตามฤดูกาลฝนก็ตกดีไม่ทิ้งช่วงมาอะไรเนี่ย นะหนอนก็จะไม่ค่อยลำบากก็ประมาณ2-3 ครั้งก็ได้ เก็บเกี่ยวละ
ไม่ได้มีเพียงแค่สารเคมีและยาฆ่าแมลงเท่านั้นที่กลายเป็นต้นทุนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่ยังมีต้นทุนจากปัจจัยการผลิตแทบทุกอย่างที่เป็นเสมือนกับหลุมพรางที่ถูกขุดดักรอไว้ล่วงหน้าแล้ว
กี่กระป๋องเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ป๋องนี่ป๋องเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้กระป๋อง425 บาท
โอ้ก็เกือบหมื่นแล้ว
ครับ
ตอนผู้ใหญ่เริ่มปลูกกระป๋องเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200 กว่าบาทฮะ
200 กว่า
ครับ
ตอนนี้ขึ้นไป100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
400 กว่า
ราคากระหล่ำขึ้นไหมครับตั้งแต่
<laughs> อ๋อราคากระหล่ำนี่ก็บางช่วงก็ขึ้นบางช่วงก็โอ้โหถูกมากนะฮะ มันแบบ มีขึ้นมีลงฮะราคากระหล่ำนี่นะครับ
มีขึ้นมีลงแต่อันนี้ขึ้นอย่างเดียวนะไม่มีลงนะ
ขึ้นอย่างเดียวฮะ
ไม่มีแต่ขึ้นไม่มีแต่ลง
<laughs> มีแต่ขึ้น <laughs>
ขึ้นอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าของเขาอย่างที่ว่าฮะเขาเก็บได้ฮะ
ครับ
ไม่ว่ายาฆ่าแมลงเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย ของเขาเก็บไม่เน่าฮะเก็บไม่เสียฮะ เขาเก็บได้ ปีนี้ขายไม่ได้ปีหน้าเขาก็ขายฮะ แต่ของเรานี่วันนี้ไปขายไม่ได้พรุ่งนี้ มันเหี่ยวละมันเสียละ <laughs> เสียเปรียบเขามากฮะ
คือเราไม่สามารถที่จะควบคุมกลไกการตลาดได้
ครับ
สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเข้าใจอาจเป็นเพียงส่วนเสี้ยวหนึ่งของความจริงที่ชาวบ้านต้องเผชิญ แต่ความจริงอันโหดร้ายยิ่งกว่าที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือ นับตั้งแต่วันแรกของการเริ่มต้นปลูกกะหล่ำปลีชะตาชีวิตของชาวบ้านก็ไม่ได้อยู่ในกำมือของพวกเขาอีกต่อไป เกษตรกรรายย่อยจากบ้านทับเบิก หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขากำลังถูกลากจูงเข้าไปอยู่ในกระแสอันเชี่ยวกรากของระบบทุนนิยมที่เต็มไปด้วยความสลับซับซ้อนอย่างไม่ทันรู้ตัว จอแซ่ลี่ ปลูกกะหล่ำปลีมาแล้ว 12 ปี บนที่ดิน 6 ไร่ของครอบครัว ชะตากรรมที่เขาเผชิญก็แทบไม่แตกต่างจากคนอื่นๆในหมู่บ้าน
ไร่ของพี่จอมีกี่ไร่อะคะ
มันประมาณ5ไร่กว่าๆถึง6ไร่
ทั้งครอบครัวมีแค่นี้เหรอคะ
ครับที่ปลูกกะหล่ำมีแค่นี้
พี่ต้องเสียค่าจ้างในการมาขุดมาปลูกไหมคะ
ไม่เสียนะไม่มีเงินเสียเราจะทำเองเลยนะ
ไม่จ้างรถไถเหมือนไร่โน้นเหรอคะ
ไม่จ้างนะ เพราะถ่ายอย่างนี้หนึ่งก็เปลืองเงินสองก็ดินมันจะไหลหนีหมด
นี่พี่ขุดมากี่วันแล้วคะ
ขุดมาได้11 วันนะ
ขุดเสร็จต้องทำยังไงต่อคะ
ขุดเสร็จก็ขุดล้มอย่างนี้เลยเดี๋ยวก็เอาขี้ไก่มาลงพื้นแล้วก็จะย้ายต้นมาปลูก
พี่ไก่ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย6 ไร่
ประมาณ 200 ลูก
200 ลูกลูกละ ลูก
ตกประมาณ12,000ขี้ไก่เฉพาะขี้ไก่ปุ๋ยก็20 ถุง
อ๋อ
ล่อละ10 ถุง
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ปุ๋ยถุงหนึ่งมันตก950ถ้าเราค่าจ้างอีกก็ตกถุงละ1,000 กว่าละ
ค่ะ
ก็ตกปุ๋ยก็20,000 กว่าละ
นี่ยังไม่รวมพวกสารหรือว่าพวก
ไม่ได้ลวงเลยนะ
ยาเคมีที่มาฉีดมาอะไรอีก
ไม่ได้ลวงเลยนะถ้าเป็นบันปีที่แรงๆฝนไม่ค่อยดีนี่ ยาฆ่าแมลงนี่ไม่ต่ำกว่า 6,000 ต่อรอบ
เดี๋ยวนี้ราคาต้นทุนสูงเลี้ยวเลยปีนี้สูงเลี้ยวเลย
ต้นทุนที่สูงเนี่ยมันสูงขึ้นจากค่าอะไรบ้าง
จากค่าปุ๋ยค่าขี้ไก่ ค่ายาปรับศัตรูพืชค่าน้ำมันที่จะขนส่งพวกนี้อย่างเช่นขนส่งปุ๋ยขนส่งขี้ไก่
อืม
ไปมาเนี่ยมันก็แพงทุกอย่าง โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยยิ่งแพงรวดเร็วขึ้นเลย เพราะว่าจากปีที่แล้วเนี่ยถุง มูลไก่หรือว่าขี้ไก่เนี่ย ถุงหนึ่ง40 บาทปีนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น60 บาททันที แล้วก็ปุ๋ยก็เหมือนกันปีที่แล้วเนี่ยถุงหนึ่ง700ปีนี้ 1,000 บาท
ทำไมพี่ถึงไม่ลดต้นทุนตรงนี้ลงล่ะคะแบบ
เพราะตรงนี้โลลกมากระหล่ำมันก็ไม่งามสารเคมีนี่พวกเราที่ปฏิบัติการนี้ไม่มีใครอยากใช้เบื่อมากแต่ถ้าเราไม่ใช้มันก็ไปลงไม่ได้ ขายไม่ออกเลย พ่อค้าเขาไม่รับซื้อเลย
ในตลาดเนี่ยเราไปขายเนี่ยนะฮะ เขาไม่มีการ พูดถึงเรื่องเคมี นะ ว่าติดเคมีหรือว่ากลัวเคมีเลยนะ เขามองปั๊บ ถ้ามันสวยๆเนี่ย เขาอยากได้ เขามองปั๊บถ้ามันมีหนอนมีตำหนิมีรอยหนอนกะอะไรเนี่ยนะ เขาจะไม่เอาเลย สุดท้ายต้องขายราคาต่ำ
หมายความว่าถ้าถามว่าอะไรคือต้นเหตุที่ทำให้ คนปลูก ต้องใช้สารเคมีต้องใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ย ก็คือต้อง บอกว่าผู้บริโภคนั่นแหละอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องฮะ จริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยก็ไม่อยากใช้ก็ไม่อยากเสี่ยงต้องทุนอีกนะ แล้วก็เสี่ยงอันตรายชีวิตของตัวเองด้วยนะฮะจริงๆเกษตรกรเนี่ย ไม่มีใครอยากใช้เลยแต่จำเป็นต้องใช้นะฮะถ้าไม่ใช้ก็คือไปไม่รอด
ถึงแม้ว่าพ่อค้าคนกลางนั้นจะเป็นผู้กำหนดราคา แต่ตลาดก็มีบทบาทไม่น้อยในการกำหนดชีวิตชาวไร่กะหล่ำปลี เมื่อค่านิยมของผู้บริโภคส่วนใหญ่นิยมเลือกซื้อแต่กะหล่ำสวยๆ ปลอดจากร่องรอยการกัดกินของแมลง เพื่อความอยู่รอดของผู้ผลิตจึงจำต้องผลิตให้ได้ตามความต้องการของตลาด ตราบใดที่ผู้บริโภคไม่ปรับวิธีคิด ตราบนั้นเกษตรกรก็ไม่อาจหยุดการใช้สารเคมี วัฏจักรเช่นนี้จึงไม่ต่างอะไรจากการเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้เกษตรกรจึงต้องเป็นหนี้จากยาฆ่าแมลง ถูกกดราคา และผู้บริโภคก็เสี่ยงอันตรายจากสารพิษจากยาฆ่าแมลง ในขณะที่ต้นทุนการผลิตทุกอย่างเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่ต้นทุนชีวิตของชาวบ้านกลับถดถอยลงไปเรื่อยๆ ผืนดินแห่งชีวิตที่เคยทำกินมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษกำลังถูกฆ่าจากการใช้ปุ๋ยและสารเคมี ทรัพยากรน้ำขาดแคลน และวันหนึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง แย่งชิง เมื่อธรรมชาติเสื่อมทรุด จึงไม่มีทางที่มนุษย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจะมีความสุขไปได้
นี่น้ำขาดแคลนไหมผู้ใหญ่ที่นี่
โอ้น้ำเป็นสิ่งสำคัญมากเลยฮะน้ำขาดมากเลย
น้ำขาดมาก
ครับจริงๆถ้ามีน้ำนะฮะแถวนี้ทำผักได้หมดฮะแค่นี้นะฮะ
อ๋อ
เพราะไม่มีน้ำ นะฮะ ขาดน้ำก็เลยตอนนี้ก็เลยอย่างมากก็เพียงแต่ได้มาเพาะกล้าเฉยๆฮะ ถ้าเราจะปลูกแปลงใหญ่เนี่ยไม่ได้ฮะเพราะว่าน้ำมันน้อยไม่พอ
ต้อง น้ำฝนอย่างเดียว
ต้องรอฝนตก
ต่างคนต่างก็ จะแข่งขันทำแล้วก็อยากจะซื้อของที่มา ใช้ ในครอบครัวดีๆ แล้วก็ถ้าไม่ดีเท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าอย่างนี้นะถ้าหยุดใส่ปุ๋ยปั๊บเมื่อไหร่ไม่แน่ว่าจะได้ขายกินอาจจะไม่ได้กินด้วยซ้ำไปอีก
นี่อย่างดินที่เห็นอย่างเนี้ยพี่ชินี่ปลูกอะไรขึ้นไหมถ้าสมมติว่าไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ย
ขึ้น ไอ้ขึ้นนี่ขึ้นอยู่แล้วละ
ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่
แต่
แต่ไม่งาม เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้กระหล่ำนี้ ไม่ต้องว่าปุ๋ยเคมีละ ถ้าปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไม่ได้ขายนะ
ทำไมครับ
ปุ๋ยขี้ไก่แรงกว่าปุ๋ยเคมีอีก ต้องได้ปุ๋ยขี้ไก่มาปลูกจึงจะได้กระหล่ำขายเพราะว่าถ้าหากว่ามีปีหนึ่งปีใดที่มีโรค ไข้หวัดนกเนี่ยระบาดเยอะแล้วก็ถ้าฟาร์มไก่ทั้งหลายแจ้งเนี่ยกระหล่ำก็แจ้งไปด้วย
<laughs>
แน่นอน
เพราะว่ามันใช้ขี้ไก่
ใช่
เมื่อเป้าหมายคือความร่ำรวยและเงินทอง ต้นทุนจึงหมดไปกับค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี เมื่อต้องใช้เงินลงทุนมาก เส้นทางเดียวที่ชาวบ้านมีสิทธิ์ที่จะเลือกเดิน นั่นก็คือการเดินเข้าไปกู้หนี้ยืมสินจากนายทุน
ทุกวันนี้นะจะเล่าให้ฟังนะ มี เฒ่าแก่คนหนึ่งเขาอยู่ลมเก่านี้ชาวบ้านที่ทับเบิกที่นี่นะเขาไปซื้อปุ๋ยซื้อไปซื้อมา ก็กลายเป็นว่า เขาก็ปล่อยให้ด้วยและไม่แค่นั้นเขายังยอมให้กู้เงินอีกด้วยขนาด คนอยากจะซื้อรถเขาก็ยัง ปล่อยเงินไปให้ไปซื้อรถให้ด้วย ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่นะมันจะตกเป็นลูกค้าที่ติดหนี้สินเขาใหญ่โตเลยตอนนี้
มีเยอะไหมครับที่ทำแล้วยิ่งทำยิ่งขาดทุนยิ่งทำยิ่งแบบติดหนี้ติดสิน
มีในหมู่บ้านเกือบจะหมด
เกือบจะหมดเป็นหนี้เขา
ใช่
หมายความว่าคนที่มีบ้านอยู่มีรถขับก็อาจจะมีหนี้อยู่
มี หนี้อยู่
เป็นเงินรวมๆกันแล้วเยอะไหมครับ
เยอะมากก็คงจะหลายล้านนะ
กู้ส่วนมากก็เป็นกองทุนหมู่บ้าน
กู้ธกสมาลงทุนทุกปี
ถ้าไม่กู้เลยนี่ไม่ได้เหรอ
มันเงินไม่พอหมุนนะพี่
กู้ธกสมาช่วยบ้างก็มีหนี้ระบบนอกระบบก็คือรถยนต์ที่เราเดามา
ทำไมต้องซื้อรถยนต์ล่ะคะมัน
ก็ผลผลิตของเราแต่ละคนอย่างสมมติแปลงเนี้ยถ้ามาออกมาเนี่ย9 ไร่เนี่ยนะ ถ้าออกมาปั๊บนี่มันจะได้ประมาณ80 ตัน80 ตันถ้าเราไม่มีรถนี่ก็ไม่มีใครช่วยเราหรอก นอกจากเรามีรถเอง ขนเอง
แล้วถ้าขายผลผลิตไม่ได้ราคาทำยังไงอะคะ กับหนี้สิน
ไม่ได้ราคาแล้วก็ติดหนี้ไว้เลย
ปีนี้มีความหวังไหมคะว่ากะหล่ำจะได้ราคาดี
มันไม่แน่นะฮะ มันก็เสี่ยงทั้งนั้นเลย เพราะไม่แน่นอนว่า ต้องดูผลผลิตว่าเวลาออกปุ๊บนี่มันจะ ออกมาเยอะมันชนกันไหม
ค่ะ
ถ้าไม่มีของเยอะชนกันมันก็พอราคาดิ้นอยู่ ถ้าของชนกันพ่อค้าของการมันจะฉวยโอกาสกด ทีนี้ก็ต้องขายราคาต่ำลง
ราคาแค่ไหนก็ต้องขายไหมคะ
ขายเลยนะราคาต่ำเท่าไหร่ก็ต้องขายถ้าถึงเวลาแต่พอปีนี้ถ้าราคาต่ำ5-6 บาทแล้วก็ตายอย่างเดียว
นี่นะครับบ้านของจอ เด็กๆทำส้มตำกินกันเป็นกะละมังเลยนะครับ นี่ภรรยาจอเหรอ
ครับ
ทำหยวกให้หมูเหรอ
ครับ
นี่ก็ มีจอแล้วก็มีลูก
การลุย4 คน
ในบ้านก็ พื้นก็เป็น
เป็นพื้นธรรมดา
พื้นดิน พวกเฟอร์นิเจอร์ก็ทำขึ้นมาอย่างง่ายๆ ในบ้านก็มีพวกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น แล้วก็เครื่องมือทางการเกษตรนะครับบ้านของจอก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นเดียวนะครับก็คือหม้อหุงข้าว
เมื่อมองไปที่ชีวิตของจอตลอด 12 ปีของการปลูกกะหล่ำปลีคงได้คำตอบได้ไม่ยากนักว่าจอประสบความสำเร็จจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างกะหล่ำปลีหรือไม่การเริ่มต้นเพาะปลูกแต่ละครั้งต้องเริ่มต้นจากการกู้หนี้ยืมสินโดยแทบไม่รู้อนาคตว่าจะสามารถใช้คืนหนี้สินเหล่านั้นได้หรือไม่
อย่างของจอปลูก6 ไร่นี่ ทีหนึ่งต้องใช้ทุนเท่าไหร่
มันไม่ต่ำกว่า50,000นะ
ไม่ต่ำกว่า 50,000
ไม่ต่ำกว่า50,000เลยแต่ละงวดเนี่ย
ก็คือพอจะทำทีหนึ่งก็ต้องไปกู้มาทีหนึ่ง
ต้องไปกู้มาทีนึง
แล้วตอนนี้มีหนี้มีสินบ้างไหมเนี่ย
มีหนี้ กองทุนมีหนี้สหกรณ์นี่แหละ
มีอยู่กี่หนี้ตอนนี้
2 หนี้นะ
มี2 หนี้
กองทุนหมู่บ้านกับสหกรณ์
กองทุนหมู่บ้านนี้มีอยู่เท่าไหร่
16,000
16,000แล้วหนี้สหกรณ์ล่ะ
สหกรณ์นี่20,000 กว่า
20,000 กว่า รวมกันแล้วก็ 40,000 ได้ไหม
40,000 นี่แหละ
ที่ผ่านมานี่เคยมีหนี้สูงสุดเท่าไหร่
มันปีก็ตก 6-7 หมื่น
แต่ไม่เคยหมดหนี้สักทีตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ไม่เคยหมดบางปีก็หมดหมดมาก็ทุนก็หมดละ
อ๋อพอหมดก็คือหมดด้วยกัน
ทงหมดละนี่เราถึงเวลาเอาไม่มีเราก็ต้องไปกู้ใหม่
ซึ่งอันนี้แหละที่ทำให้เราพึ่งตัวเองไม่ได้
เพราะคือเราไปซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อเมล็ดพันธุ์เนี่ย เราต้องไปถามเจ้าของร้านว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่า900เราต้องซื้อ 900เขาบอกว่า1,100เราต้องซื้อ 1,100เบ็ดกระหล่ำนี่
เออ เออ เออ
พ่อค้าเขามาซื้อกระหล่ำลกใหญ่มาเลี้ยงกระหล่ำนี่เราต้องถามพ่อค้าว่าวันนี้จะให้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อืม
พ่อค้าว่าวันนี้ผมขึ้น3 บาทเราก็ต้องขึ้น3 บาทอ่ะ เขาไม่ได้มาถามเจ้าไร่ว่าวันนี้จะขายราคาเท่าไหร่ให้เราเนี่ย ที่เราบอกว่าราคามันไม่คงตัวเพราะอย่างนี้
เวลาเราเป็นผู้ซื้อ เราก็ต้องไปถามเขา
เวลาเป็นผู้ขายเราก็ต้องถามเขาอีก
เวลาเป็นผู้ขายก็ต้องไปถามเขา
เขาให้ราคาเท่าไหร่ก็เราก็เอาเท่านั้น ที่เราบอกทุกวันนี้ว่าโอ้ยทำอย่างนี้มันเสียเปรียบเกิน
12 ปีที่ทำมานี่ถึงวันนี้สรุปแล้วเป็นยังไง
มันก็ไม่มีผลก้าวหน้าอะไรอ่ะเราก็ทำไปอยู่ไปเท่านั้นแหละ มันไม่ได้ก้าวหน้าอะไรเลย
ไม่เคยมีเงินเหลือ เก็บเกิบอะไรเลย
โอ้ยไม่เคยมีเงินเหลือแล้ว
เราเห็นคนอื่นเขาทำเขามีบ้าน ใหญ่โตมี รถกระบะจอดอยู่ใต้ถุนบ้านทำไมของจอไม่
ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงมันถึงจะได้
อ่า
กับปลูกนี่มันก็ปลูกเยอะเหมือนกันการผลผลิตงานมันก็งามเหมือนกัน แต่เราออกขายในถุงตลาดมันก็ขายราคาเดียวกันทำไมเขาได้เยอะเราไม่ได้เยอะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะเป็นยังไง เบ็ด
กลุ้มใจไหมถามจริงนี่
กุ้มใจสิ ผมก็คิดทุกวันอ่ะ ทำอะไรก็ไม่เข้าเลาะ ทานล้อนี้ก็ไม่เข้าเลาะเอา ทานล้อหน้าหนาวก็ไม่เข้าเลาะคือปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมปลูก2 ล้อนะ
อืมไม่เข้าล็อกสักรอบนึง
ไม่เข้าล้อเลย
ไม่ว่าจอและชาวบ้านทับเบิกจะรู้หรือไม่ก็ตามว่ายิ่งนานวันเท่าไหร่ชีวิตของพวกเขาก็ยิ่งถลำลึกเข้าสู่หุบเหวแห่งความทุกข์จากภาวะหนี้สินและเป็นเหยื่ออันโอชะของพ่อค้านายทุนที่คอยแล่เนื้อเถือหนังคอยตักตวงผลประโยชน์จากปัจจัยการผลิตแทบทุกอย่างตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ราคาปุ๋ยยาฆ่าแมลงสารเคมีหรือแม้แต่ราคากะหล่ำปลีที่ชาวบ้านเป็นผู้ปลูกเองกับมือสุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือชีวิตเสงเคร่งชีวิตหนึ่งที่ถูกความทุกข์จากภาวะหนี้สินกัดกร่อนความสุขของชีวิตไปจนหมดสิ้น
ครอบครัวเราลำบากเรื่องอาหารการกินไหมคะ
ครับลำบากนะฮะ
ยังไงคะถือว่ากินอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะพี่
ดูสมบูรณ์นี่บางครั้งเขาจะกินหลายอย่าง มีอย่างละน้อยอย่างละน้อยมันกินหลายอย่างนะหลายชนิด
ค่ะ
เพราะจริงอย่างนั้นมันต้องคนรวยถ้าคนธรรมดาเราก็ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องซื้ออย่างเดียว
ค่ะ
มันไม่ไหวนะ เพราะบ้านเรามันจะไม่มีหลายอย่าง
ค่ะ
กินอย่างไหนก็อย่างนั้นแหละ
ถ้ามื้อไหนมีผัดผักก็ผัดอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่เกษตรกรปลูกกะหล่ำปลีอย่างจอและชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านของภูทับเบิกเท่านั้นที่ฝากชะตาชีวิตของตัวเองอยู่ภายใต้ระบบตลาดที่พร้อมจะชี้เป็นชี้ตายกำหนดชีวิตของพวกเขาให้หมุนวนอยู่ในวงจรของหนี้สินจากการทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว แต่ในแทบทุกหัวระแหงหลายพื้นที่ของประเทศแทบทุกประเภทของการทำเกษตรเชิงเดี่ยว เกษตรกรต่างก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมทำนองเดียวกันนั่นก็คือพันธนาการแห่งหนี้สินที่มาจากการพึ่งพิงปัจจัยการผลิตภายนอกแทบทั้งหมด